เสนอตอนห้าประเภทคนที่ต้องเจอเมื่อ Roblox เปิดไมค์ได้ วงเล็บคนไทย หนึ่ง. ปากดี and ปากหมา วงเล็บ toxic อะนะ
Like you know, I'm always
จ่อยหน้าไอ้เหี้ยหน้าเอ๋ยเหี้ยพ่อมึงไอ้เหี้ยโคตรจ่อยไอ้เหี้ยผมทรงคุยเลยไอ้เหี้ยโคตรจ่อยไอ้เหี้ยไปละบาย
when when you always on the
สอง. Online dating
แป๊บนึงนะครับ
โอเคโอเค
ชื่อชื่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่อมิ้น
อ๋อ
เธอชื่ออะไรอ่ะเอ้าไม่ได้อะไรนะ
ชื่อมิ้นหรือเมนครับ
ใช่ค่ะชื่อมิ้น
อ๋อมิ้นมิ้นมิ้นมาใครครับ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
มาคนเดียวค่ะ อายุสิบแปด
ไม่มีหวานใจครับ
อะไรนะ
มีมีหวานใจยังครับ
ยังค่ะทำไมอ่ะ
สน
ไม่มีคนคุยอะครับ
สนสนใจรักเพื่อนผมไปเป็นหวานใจไหม
สาม. สวัสดีครับสุดหล่อวัยรุ่น boxing วัยรุ่น boxing เฮ้ย คนไหนใครวะเนี่ยเฮ้ยเขาอยู่คนเดียวด้วยต้องไปทักทายซะแล้วจะได้เพื่อนใหม่เป็นฝรั่งฝรั่งคี สวัสดีครับฮัลโหลนาย
สวัสดีครับสุดหล่อ เราชื่อแอล นายชื่ออะไรหรอ
สี่วัยรุ่นสาวแพท
Amazing.
Hi.
You look awesome.
I look like a rock.
Ignore the haters.
Yes, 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 yes.
Yes, yes,
Yes.
yes,
Yes, yes, yes,
yes, yes, yes.
Yes, yes, yes.
ห้าวัยรุ่นโกอินเตอร์ Hey hey where where you from where you where you from
I'm from Thailand ครับ
หา
He speak uh, a Thai language.
What do you say?
I cannot say.
What do you say?
สวัสดีครับ คนไทยไปไหนบอลดู